สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทิปทริคอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนั่นก็คือการใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Array Array นะครับเป็นการ Copy วัตถุออกมาตามทิศทาง ตามแนวที่เราสามารถกำหนดได้ โดยคำสั่งนะครับจะอยู่ที่ ตัวนี้นะครับอยู่ในโหมดของตัว Modify นะครับจากนั้นก็เลือกที่ Array นั่นเอง Array มีหลายแบบนะครับมีทั้งหมด สาม แบบที่น่าสนใจก็คือเป็น Array แบบ Rectangular หรือว่าแกน x y Array แบบวงกลมนะครับแต่วันนี้จะมาแนะนำนะครับจะจะเป็น Array ที่ใช้ วิ่งตาม path ตาม path ก็คือตามเส้นนั่นเองนะครับ เพียงแค่เราลากเส้น อาจจะเป็นเส้นลายเส้น polyline นำไว้นะครับจากนั้นเราสามารถที่จะ Array วัตถุ นะครับตามทิศทางนั้นได้อย่างถูกต้องนั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น นะครับต้นไม้นะครับผมจะ array ให้มันวิ่งไปตามแนวรั้วนะครับก็ใช้คำสั่ง path array หรือ array path นะครับจากนั้นคลิก ที่วัตถุ นะครับเคาะ enter หนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับไปคลิกที่ path ที่จะวิ่งนั่นเองนะครับจะเป็น polyline ก็ได้เป็นวงกลมก็ได้ส่วนตัวกับเป็นส่วนโค้งก็ได้นะครับคลิกหนึ่งครั้ง พอคลิกหนึ่งครั้งนะครับโปรแกรมจะโชว์ให้เลยนะครับ ก็คือวางวัตถุตาม path ได้อย่างถูกต้องนั่นเอง เราสามารถที่จะปรับแก้จำนวนนะครับ หรือเพิ่มความห่างนี่นะครับตรงนี้ นะครับ ถ้าปรับแก้จำนวนนะครับด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของเมนูให้เราปรับแก้นั่นเอง นะครับถ้าเป็น path array นี่สามารถคลิกตรงนี้แล้วก็จับยืดหดได้เลยนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ เราก็ใช้ path array เช่นเดียวกันครับ คลิกที่วัตถุเคาะ enter หนึ่งครั้งจากนั้นคลิกที่เส้น path เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะ กับใส่วัตถุตามทิศทาง ที่เส้นวิ่งไปนั่นเองนะครับเป็นที่มาของชื่อคำสั่งว่า path array พบกันใหม่กับทิปทริคครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ